สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ วิดีโอคลิปในวันนี้ผมจะ พูด ในประเด็นที่ ตั้งชื่อเอาไว้ว่า ไปก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ อยู่ก็เป็นจุดอ่อน ของการพัฒนาประเทศ ก็ตั้งประเด็นไว้ลอยๆ ไม่ได้ระบุว่า ใครครับ ที่ไปก็เป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ แต่ถ้าอยู่ ก็เป็นจุดอ่อนของการพัฒนาประเทศ ไม่ได้เป็นประโยชน์โพดผลต่อการพัฒนาประเทศแต่ประการใดครับ กลับจะทำให้การพัฒนาประเทศนั้น ช้าลงหรือไม่ก็กลายเป็นอุปสรรคของการพัฒนาประเทศก็ได้ นะครับ ครับ ที่มาที่ไปของประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้ ก็มาจากกรณีที่นายกรัฐมนตรีแพทองธาร นะได้พาคณะชุดใหญ่ เดินทางไปประเทศอังกฤษ แล้วก็ราชรัฐมอนาโก นะครับ ซึ่งก็ได้เดินทางไปแล้วตั้งแต่ เมื่อคืนนี้นะครับวันที่ 21 ครับ แล้วก็จะเดินทางกลับมาประเทศไทยในวันอาทิตย์ที่ 25 เดือนพฤษภาคมนี้ครับ ซึ่งในการพูดคุยในวันนี้ผมจะเริ่ม นะครับ ด้วยการพูดถึงความหมายของคำคำหนึ่งในประเด็นที่ผมตั้งไว้คือคำว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำครับ ก็คล้ายๆเป็นสุภาษิตไทยหรือเปล่าเนี่ยนะครับว่ามันหมายความว่าอะไร ผมเชื่อว่าเรา ท่านทั้งหลายก็คงเคยได้ยิน เรื่องคำนี้มาอยู่พอสมควรแล้วแต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอย่างไรแต่หลายท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันผมก็จะ หยิบเอา ความหมายของความคำนี้มาบอกเล่าให้ท่านฟังด้วยนะครับ พจนานุกรมฉบับ บัณฑิตยสถาน นะครับได้ให้ความหมายของคำคำนี้ คือคำว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนี่นะครับเอาไว้ว่า หมายถึง ลงทุนไปโดย ได้ประโยชน์ไม่คุ้มทุน หรือ อาจจะหมายถึง ใช้จ่ายทรัพย์ในทางที่ไม่เกิดประโยชน์ หรือ อาจจะหมายถึงเสียทรัพย์จำนวนมาก ไปโดยไม่ได้รับประโยชน์อะไรครับก็มีความหมายคล้ายๆกันแหละครับแต่ว่าใช้ภาษาคนละแบบกันแต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่า คำว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนี่ยนะครับก็น่าจะไปกันได้ด้วยดีกับหรือไม่ก็สอดคล้องกับการเดินทาง ไปอังกฤษแล้วก็ราชรัฐโมนาโกของ คณะของนายกแพทองธาร นะครับซึ่งเป็นคณะใหญ่มากนะครับ นะเพราะว่าเห็นว่ามีคนร่วมคณะไปมีทั้งกระทรวงพาณิชย์ มีทั้งกระทรวงแรงงานโทษมีทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ รวมถึงส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็อาจจะหมายรวมหรือมีนะครับภาคเอกชนร่วมเดินทางไปด้วยก็ได้ครับ ก็น่าจะมีการใช้งบประมาณซึ่งเป็นภาษีของประชาชนเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากเพราะว่าใช้เวลาในการ ไปปฏิบัติภารกิจรวมทั้งการเดินทางไปกลับด้วยเนี่ยก็5วันเต็มๆนะครับ ก็ใช้เงินมากครับผมเองก็ยังไม่ได้ไป ค้นคว้าดูว่าใช้เงินในการเดินทางไปต่างประเทศคราวนี้นะคณะของนายกแพทองธารนั้นใช้เงินไปจำนวนมากน้อยเท่าใดนะครับ วัตถุประสงค์ของการเดินทางไปอังกฤษและราชรัฐโมนาโกของคณะของนายกแพทองธารนั้นได้ถูกเขียนเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าเพื่อ ผลักดันนโยบายเชิงรุก ด้านเศรษฐกิจ การค้าการส่งออก การท่องเที่ยวและซอฟต์พาวเวอร์ ในตลาดอังกฤษและยุโรปครับ ก็ ฟังดูดีนะครับนะฮะใช้ภาษาสวยหรู นะฮะเดี๋ยวผมจะพูดถึง วัตถุประสงค์นี้อีกครั้งหนึ่งในตอนท้ายของคลิปนะครับ กำหนดการที่ผม หามาได้ก็มี2วันครับคือมีกำหนดการสำหรับวัน ที่22นะครับนะ22แล้วก็มีกำหนดการสำหรับวันที่23 22 พฤษภาคม 2568 นั้น นะมีรายละเอียดว่านายกแพทองธารนั้นจะไปเป็นประธานครับ นะเพื่อที่จะ เปิดตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็ก ก็เป็นการไปมอบประกาศนียบัตรให้กับร้านอาหารไทยนะครับที่ได้มาตรฐานจำนวน 115 ร้าน แล้วก็จะประชุมกับทีมไทยแลนด์ นะพร้อมกับ สมาคมธุรกิจไทยในอังกฤษ อันนี้ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายก็มีกำหนดการว่าจะไปเยี่ยม นะครับชมค่ายมวยไทยในอังกฤษครับที่ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ในวันที่ 23 เนี่ยนะครับพฤษภาคม คณะของนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็จะเดินทางไปมอนติคาร์โลครับ ที่ ราชรัฐมอนาโก เพื่อไปหารือ เรื่องของการแข่งขันรถสูตรฟอร์มูล่าวัน หรือที่คุ้นกันในชื่อว่า F1 นะครับ ในรูปแบบของการ แข่งรถในเมืองครับ จากนั้นก็จะไปดูการแข่งรถ Formula 1 Tag Heuer นะฮะมอนาโกนะครับกรองพรีนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นกำหนดการ 2 วัน ของนายกรัฐมนตรีแพทองธารและคณะ ในการเดินทางไปอังกฤษและราชรัฐมอนาโกในครั้งนี้นะครับ คำถามที่ ผู้คนเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากหลังจากที่เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยออกมาจากทาง รัฐบาล ก็มีคำถามถามกันมากครับก็คือ ภารกิจที่ นายกจะไปทำเนี่ยนะครับ ใน2วันนี้22กับ23พฤษภาซึ่งผมได้พูดมาเมื่อครู่นี้นะครับ มันมีความสำคัญนะครับ แล้วก็จำเป็น นะ ที่คณะของนายก จะต้องไป ด้วยตัวเองหรือไม่ คือมันมีความสำคัญมากไหม มีความจำเป็นมากไหม ที่นะครับ ที่คนที่เป็นนายกนะครับจะต้องไปเดินทางไปทำด้วยตัวเองครับ นะเมื่อเปรียบเทียบกับ ปัญหาที่มีอยู่ในประเทศไทย นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ปัญหาด้านความมั่นคง แล้วก็ปัญหานะครับ ที่เกิดขึ้นตามชายแดนนะครับใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือปัญหาที่เป็นความมั่นคงที่เป็นชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านของเราทางด้านกัมพูชาหรือทางด้านเมียนมาหรือที่ติดต่อกับประเทศสาธารณประชาชนลาวก็ตามแต่เนี่ยนะครับ หรือ นะ เรื่องของภาษีทรัมป์ ที่ก็ยังไม่มีความเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับ นะแล้วก็เวลามันก็ ลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับตามเส้นตายที่รัฐบาลของ คุณทรัมป์นั้นได้กำหนดเอาไว้นะครับให้เวลา 90 วันที่ครับที่เป็นการปลอดยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะขึ้นภาษีไทยเท่าไหร่กันแน่จากที่กำหนดไว้ 36% นะ เวลามันก็ลดน้อยลงเรื่อยๆครับ เพราะนั้นก็มีคนก็ถามกันว่าระหว่างการเดินทางไปทำภารกิจนะฮะที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้ในอังกฤษและในราชรัฐมอนาโกกับปัญหานะที่ เกิดที่มีอยู่ในประเทศไทยที่ผมพูดให้ฟังเมื่อครู่นี้นะครับ อะไรที่มันมีน้ำหนักมากกว่ากันอะไรที่มันมีความสำคัญมากกว่ากันที่คนที่เป็นนายกควรจะได้ตระหนักและก็ให้ความสำคัญมากกว่ากันนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ขณะนี้นะผมว่าเรากำลังเผชิญกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ นะแล้วก็การท่องเที่ยวค่อนข้างรุนแรงนะครับ ผมได้ไป รวบรวมว่าในขณะนี้ปัญหาด้านเศรษฐกิจของไทยนั้นมันมีอะไรบ้างครับจากการไปศึกษารวบรวมนั้นก็ตกใจครับโอ้มันเยอะขนาดนี้เชียวเหรอครับ นี่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านฟังนะครับว่าปัญหาทางด้านเศรษฐกิจของไทยในขณะนี้เนี่ยนะครับในภาพรวมนะผมไม่ลงรายละเอียดในทางลึก ในภาพรวมนั้นมันมีอะไรบ้างครับ นะตั้งแต่ในขณะนี้นะครับสินเชื่อชะลอตัวติดลบนะครับ สินเชื่อชะลอตัวติดลบลงประมาณลบ 1.3% เนี่ยนะครับต่อเนื่องกันมา3ไตรมาสแล้วครับ นะฮะ ต่อเนื่องกันมาตั้ง3ไตรมาสแล้วนะครับ แล้วก็หนี้ครัวเรือนนั้นเพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้นขณะนี้หนี้ครัวเรือนอยู่ที่ 548,000 ล้านบาท แล้วก็หนี้เสียที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือที่เราเรียกกันคุ้นๆหูว่า NPL เนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้น จากเดิม 2.78% เพิ่มมาเป็น 2.90% โดยเฉพาะนะฮะ NPL ที่อยู่ในกลุ่มของ SME ขนาดเล็ก นะฮะกับผู้กู้รายย่อยเรื่องนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยมากครับนะกับสถานะเศรษฐกิจตรงนี้ของประเทศไทยนะครับ ดีมานหายไปครับ ก็ธุรกิจขนาดใหญ่ก็รอจังหวะ นะฮะแล้วก็รอดูผลการเจรจาปัญหาเรื่องของภาษีทรัมป์ นะครับ เขาก็ไม่ผีผามไงเพราะเรายังไม่รู้เลยว่า นะรัฐบาลไทยจะแก้ปัญหาเรื่องภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ได้อย่างไรครับ นะเมื่อรอจังหวะนะครับธุรกิจขนาดใหญ่รอจังหวะยังไม่ ลงมือดำเนินการอะไรเนี่ยนะครับมันก็ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆนะฮะตามมาเป็นลูกโซ่ใช่ไหมครับ นะเพราะว่าถ้าธุรกิจ ไม่เดินเนี่ยนะครับ แน่นอนครับการใช้จ่ายก็ย่อมไม่เกิดขึ้น นะภาวะเศรษฐกิจนั้นตึงตัว นะความสามารถในการชำระหนี้ลดลง แน่นอนครับถ้าความสามารถในการชำระหนี้ลดลงนั้น นะ NPL ก็มีแนวโน้มที่จะเกิดเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ เรื่องการส่งออกเนี่ยนะครับ แม้จะมีข้อมูลออกมาว่า มีการขยับตัวเพิ่มมากขึ้น แต่ผมดูแล้วมันก็เป็นเพียงการขยับตัวเพิ่ม ก็เรียกว่าเพิ่มแบบหนีการจมน้ำตายครับ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยกำแพงภาษีของทรัมป์ 36% นั้นยังไม่มีผลบังคับใช้ยังให้เราหายใจพอหายใจได้นะครับนะประมาณ 90 วันแต่มันก็ใกล้เวลาเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นนะเขาก็ฉกฉวยโอกาสนี้อะไรที่ส่งออกได้ก็ส่งออกไปนะครับเพื่อหนีภาวะการจมน้ำตายครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า หมดเวลานะครับ ที่เขาให้เวลากับประเทศไทยไว้เนี่ยถ้าเกิดเขาขึ้นภาษีจริงๆ 36% เนี่ยตามที่เขาตั้งกำแพงภาษีไว้นั้น แน่นอนครับมันก็กระทบกระเทือนต่อการส่งออกอย่างแน่นอนนะครับ แล้วขณะนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีความชัดเจนไง ว่ารัฐบาลไทยหรือรัฐบาลของนายกแพทองธารนั้น จะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ อันนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนครับนะ นอกจากนี้เครดิตนะความน่าเชื่อถือของประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะถูกปรับลดลง นะไม่ว่าจะจากมูดี้หรือใครก็ตามแต่นะครับ การท่องเที่ยวหดตัวอันนี้ก็เป็นถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวโดยตรงว่าการท่องเที่ยวนั้นหดตัวลดลงเมื่อเทียบกับที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับ แบงก์ชาตินั้นก็สั่งให้ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ 6 แห่งในประเทศไทย ทำที่เรียกว่า stress test ครับ stress test ก็คือเรื่องของการให้ทำผลทดสอบ ภาวะวิกฤตนะของธนาคาร นะเพื่อที่จะดูว่าในหากเกิดสถานการณ์ที่มันแย่ที่สุดในขณะนี้ทางเศรษฐกิจนี่นะครับ ธนาคารยังจะสามารถอยู่ไหวหรือสามารถรับมือ ได้หรือไม่ครับนี่คือ stress test นะครับซึ่งเห็นว่าสั่งให้ธนาคารเนี่ยทั้ง 6 แห่งผมไม่ทราบชื่อธนาคารใดบ้างไปทำ stress test นะหรือ สิ่งที่เรียกว่า ผลทดสอบภาวะวิกฤตครับ สภาวะวิกฤตที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้เป็นภาพรวมนะครับเป็นการพูดโดยสรุป นะครับไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดครับ นะมันก็เป็นภาพรวมแล้วก็ยังไม่ได้นับรวมผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากภาษีทรัมป์ครับเพราะมันยังไม่ถึงเวลา เพราะนั้นถ้าเกิดว่าหมดเวลาที่อเมริกาเขาให้กับไทยเราแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ขยับตัวที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรหรือไม่ได้มีมาตรการใดๆที่จะออกมารองรับ นะกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากการขึ้นภาษีของทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะครับ baseline มันอยู่ที่ 10% ไง ส่วนอีก 36% นั้นให้เวลา 90 วันถ้าไม่ขยับ ซึ่งอเมริกาเขาก็บอกว่าเขาจะให้เวลาอีก 2 สัปดาห์ถ้าประเทศไหนที่ไม่ขยับนั้นเขาก็คงยังไม่เจรจาแล้ว แล้วก็อาจจะแจ้งอย่างเป็นทางการมาหรือว่าประเทศที่ไม่ขยับนั้นเขาจะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าเข้าอเมริกาเท่าใดครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ยังไม่เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องวิกฤตมีความสำคัญนะเพราะว่าประเทศที่อยู่รายล้อมประเทศเรานั้นเกือบทุกประเทศครับเขาเคลื่อนไหวเขาขับเคลื่อนนะการแก้ปัญหานี้ไปก่อนหน้าเราแล้วนะครับแต่เรายังไม่ขยับเลย เหตุที่ไม่ขยับนั้นก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรบางกระแสก็บอกว่าเอ้ยก็เขาเรียกว่าไม่อนุญาตให้ รัฐบาลคณะรัฐมนตรีของไทยนั้นเข้าประเทศอเมริกา นะฮะเขาเรียกบอยคอตนะหรือสั่งชะลอการที่จะให้ คณะรัฐบาลไทยเนี่ยจะเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยนะครับเข้าไปในอเมริกามันก็เลยเจรจาไม่ได้ตามกระแสข่าวว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นเท็จจริงประการใดแต่ที่ผมรู้ก็คือมันไม่มีการขยับออกมาให้เป็นข่าวในทางสังคมให้กับประชาชนได้รู้เลยครับ นะมีแต่คำปลอบประโลมใจซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เชื่อถืออะไรไม่ได้นะครับ นอกจาก ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่ผมได้พูดมาเมื่อครู่นี้แล้วเนี่ยนะครับซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสมากนะครับ เราก็ยังมีปัญหาอื่นอีกนะครับในบ้านเราในขณะนี้ครับ นะฮะเช่น ปัญหาการกระทบกระทั่งกันทางชายแดนที่ผมพูดไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นชายแดนด้านทางกัมพูชาชายแดนด้านเมียนมาหรือชายแดนด้านประเทศลาวก็ตามแต่เนี่ยนะครับ รวมถึงปัญหาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ครับ นะก็มีการยุยุกันอยู่ตลอดเวลาตามข่าวที่เป็นอยู่ซึ่งทางรัฐบาลไทยเองนั้นก็พยายามที่จะ เรียกว่าไม่ให้เรื่องนี้เป็นข่าวผมทราบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายแดนด้านกัมพูชาหรือชายแดนทางด้านลาวก็ตามแต่เนี่ยนะครับแต่มันก็ปิดไม่หมดปิดไม่พ้นแล้วก็ปิดไม่มิดแล้วครับสุดท้ายมันก็จะมีข่าวเล็ดลอดออกมาจนได้ครับ นะทั้งนี้ก็ อาจจะรวมถึงปัญหาเรื่องความสามัคคีความเป็นเอกภาพของ พรรคร่วมรัฐบาลด้วยก็ตามที่คนไทยทราบกันดีแหละครับ เรียกว่าฟัดกันนัวเนียระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล2พรรคใหญ่ ในขณะนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย เอาเข้าจริงนั้นสิ่งที่น่ามาฟัดกันนั่นนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่าไม่สร้างสรรค์นะครับ หรือไม่ก็เป็นชนักปักหลังของแต่ละฝ่ายอยู่ทั้งคู่แหละครับเรื่องอย่างนี้ถ้าพรรคการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศนั้นคิดแต่จะทำเรื่องอย่างนี้แล้วประเทศชาติและบ้านเมืองเนี่ยมันจะเดินหน้าไปได้อย่างไรครับ ประชาชนตาดำๆอย่างเรานั้นเราจะมีความหวังจากรัฐบาลที่มีสภาพเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับรวมถึงปัญหาเรื่องของความสามัคคีของคนในชาติครับ นะเพราะว่าก็รัฐบาลนั้นถ้าทำโครงการที่ดีเนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดโครงการที่รัฐบาลทำนั้นนะครับมันก็มีปัญหาแน่ครับเพราะว่าฝ่ายที่เชียร์รัฐบาลก็มีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็มีครับเมื่อไม่เห็นด้วยก็มีเชียร์ก็มีมันก็กลายเป็นความแตกแยกของรัฐบาล ความแตกแยกของประชาชนครับ โดยที่รัฐบาลเองนั้นก็ไม่คิดจะแก้ปัญหาอะไรครับ นะ ก็ไปซ้ำเติมฝั่งที่อยู่ตรงข้ามด้วยซ้ำไปถ้าที่ผมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ นะเป็นรัฐบาลปากก็บอกว่ารัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศแต่เลือกที่จะเป็นมิตรหรือเลือกที่จะพูดคุยกับคนไทยในบางซีกบางส่วนเท่านั้นอย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำนะครับ ครับ นายกแพทองธารเนี่ยนะครับ ผมถามนะ ว่านายกแพทองธารนั้นรู้ ถึงปัญหาที่ผมพูดมาเนี่ยหรือไม่ครับ รู้ไม่รู้ผมไม่ทราบแต่น่าจะรู้ครับ นะ แล้วก็ นายกเองพร้อมทั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรัฐบาลผสมเนี่ยนะฮะนะ คิดได้ไหมครับ นะ ว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยที่ผมพูดมาซึ่งไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจ นะปัญหาเรื่องความมั่นคงปัญหาเรื่องของความสามัคคีของคนในชาติเนี่ยนะครับ นะระหว่างปัญหาพวกนี้กับภารกิจที่นายกแพทองธารและคณะ นะครับ ไปทำที่อังกฤษ ซึ่งใช้เงินจำนวนมากไปเนี่ยนะครับอะไรมันมีความสำคัญมากกว่ากัน นะครับอะไรมันมีความสำคัญมากกว่ากันครับ นะ อะไรที่นายกควรจะต้องกำกับติดตาม นะ ให้สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยนะครับมันได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม นะให้เป็นมรรคเป็นผลต่อประเทศชาติและประชาชนโดยเร็วครับ ทำไมนายกแพทองธารจึงไม่รู้จักใช้เวลา ให้มันคุ้มค่าครับ ทำไมจึงปล่อยใช้เวลาไปในทางที่อาจจะ ได้ประโยชน์นะครับไม่มากเท่าที่นายกควรจะทำครับ นะเพราะว่า ผมไม่ทราบนะครับว่าสถานการณ์การเมืองในขณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนายกแพทองธารเองหรือเป็นคุณทักษิณซึ่งเป็นบิดาของนายกรวมไปถึงรัฐบาลที่มีนายกแพทองธารเป็นหัวหน้าคณะเนี่ยนะครับ จะได้ มี เวลาหายใจอยู่ในสถานะที่ท่านกำลังเป็นอยู่เนี้ยไปได้นานอีกสักแค่ไหนครับ ว่ามันดูวุ่นวายไปหมดนะครับ มันดูวิกฤตกันไปหมดเลยนะครับนะ โดยส่วนตัวผมว่าทำไมทะเลาะกันทุกวันเลย นะครับ ทำไมไม่คิดจะทำงานทำการนะเพื่อพัฒนานะแก้ปัญหาให้กับประชาชนและประเทศชาติบ้างหรือไงเอาแต่ทะเลาะกันนะครับเอาแต่จะฟ้องร้องกัน นะ ผมได้ยินก็เหนื่อยใจครับ ไม่รู้ว่าพวกท่านเข้ามาเป็นรัฐบาลนั้นด้วยเป้าหมายอะไรกันแน่ครับครับ พูดถึงตัวนายกแพทองธารเนี่ยนะครับ ถามนะนายกทุกวันนี้ นายก ยังรู้จักเรื่องของการหาปลา กินเองได้ไหม นะครับ ยังหาปลากินเองได้ไหม นะครับมีเบ็ดที่จะใช้ในการตกปลาเพื่อหามากินเองได้ไหมหรือ ว่านายกเป็นนายกมาเนี่ยก็ ต่อจากอดีตนายกเศรษฐาเนี่ยผมว่าก็น่าจะเกือบปีแล้วมั้งนะครับหรือปีเราไม่รู้นะครับ ยังต้องรอปลาที่คุณพ่อคือคุณทักษิณเนี่ยหามาป้อนดูทุกตลอดเวลา ถ้ามันเป็นอย่างนั้นครับถ้านายกไม่เปรียบเทียบนะครับยังไม่รู้จักหาปลากินเองต้องรอปลาที่มีคนอื่นเขาหามาให้กินเป็นประจำอย่างนี้นะครับ ผมว่ามันก็ อย่าคิดมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรครับ นะต่อประเทศชาติและประชาชน นะครับ และที่สำคัญครับนะผมเองไม่อยากพูดประโยคนี้นะแต่ว่าถึงวันนี้ก็ต้องพูดแล้วครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ มรดกของใคร ที่ใครคนใดคนหนึ่ง นะนึกอยากจะให้ ใครมาเป็นผู้นำประเทศโดยก็ได้โดยไม่คำนึงถึง ความเหมาะสมหรือไม่คำนึงถึงความรู้ความสามารถของคนที่จะให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเลยครับ มันไม่ใช่มรดกตกทอดนะ ไม่ว่าถ้าคนนี้เป็นนะประเทศไทยก็เป็นมรดกของฉันฉันก็จะ ยกมรดกนี้ให้ใครก็ได้ครับ ไม่ใช่ครับ นะมันไม่ใช่ทรัพย์สมบัติในกงสีแต่มันเป็นประเทศไทย นะครับ นะอันนี้ผมไม่ทราบว่า มันมีความเข้าใจผิดอะไร ในเรื่องนี้หรือไม่ครับ ผมน่าเสียดายครับ เสียดายอะไรครับก็เสียดายภาษีของประชาชน นะที่ได้ถูกนำไปใช้อย่างไม่คุ้มค่า นะในการเดินทาง ไปอังกฤษและ ราชรัฐโมนาโกของนายกกับคณะในครั้งนี้ครับ ครับ ลองย้อนกลับไปดู วัตถุประสงค์ของการเดินทางของนายกอีกทีซิผมจะลองวิเคราะห์สั้นๆนะครับ นะในการเดินทางไปอังกฤษและราชรัฐโมนาโกของนายกแพทองธารและคณะชุดใหญ่ในครั้งนี้ นะ ตั้งเป็นวัตถุประสงค์เอาไว้ลองทวนอีกทีนะครับ เพื่อที่จะผลักดันนโยบายเชิงรุก ด้านเศรษฐกิจการค้าการส่งออกการท่องเที่ยวและซอฟต์พาวเวอร์ ผมไม่ทราบและนึกไม่ออกจริงๆครับว่านายกไปเนี่ยนะครับเนี่ย ตัวนายกแพทองธาร นะ กระทรวงพาณิชย์ซึ่งอาจจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไปหรือเปล่าผมไม่ทราบไม่ได้ติดตามว่าใครไปบ้างหรือ กระทรวงการท่องเที่ยว นะแล้วก็อาจจะมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไปเนี่ย นะจะไปผลักดันเรื่องของ เศรษฐกิจ เรื่องการค้าเรื่องการส่งออก นะการท่องเที่ยวยังไงครับ ผมนึกไม่ออกจริงๆนะครับ ว่าจะไปผลักดันยังไงครับ แล้วก็จะไปผลักดัน ในตลาดอังกฤษแล้วก็ยุโรปด้วยครับ ผมก็เลยนึกขึ้นได้ครับอ้าวถ้านายกจะไปผลักดันเรื่องนี้ในตลาดอังกฤษและในตลาดอังกฤษและในยุโรปเนี่ยนะครับเฮ้ยนายกนะประเทศไทยเราไปเคลียร์ นะฮะปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ นะกรณีที่เรียกว่ารัฐสภายุโรปนั้นเขาประณามประเทศไทยเรานะครับ จากกรณีของการส่งนะฮะ ชาวอุยกูร์เนี่ยกลับไปประเทศจีนนะครับ แล้วเขาก็แสดงท่าทีที่ไม่ค่อยจะเป็น มิตรกับเราเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าอาจจะต้องชะลอการเจรจานะครับทวิภาคีกับไทยเอาไว้ก่อนครับเอาแล้วนายกไปนั้นจะไปผลักดันยังไงครับถ้าเขายังคงไม่อยากจะ เจรจากับเราอยู่ ถ้าเขายังไม่คิดจะเจรจากับเราอยู่แล้วจะไปเจรจาจะไปผลักดันยังไงครับผลักดันด้านเศรษฐกิจยังไง นะผลักดันเรื่องของการค้ายังไงการส่งออกยังไง นะ การท่องเที่ยวยังไงครับ นะครับก็ถามดูนะครับว่า นายกหรือประเทศไทยเราไปเคลียร์กับเขาหรือยังครับ ครับหรือว่า วัตถุประสงค์ที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้ ก็เขียนเอาไว้ครับเพื่อให้มันสมบูรณ์ ในการเดินทางออกไปต่างประเทศของนายก กลับมาก็ไม่รู้จะมีอะไรแถลงหรือเปล่านะครับว่าได้อะไรติดไม้ติดมือมาหรือเปล่าหรืออาจจะมีการแถลงในภาพรวมว่าประสบความสำเร็จด้วยดีในทุกด้าน <laughs> ก็ไม่ทราบผมไม่ทราบต้องรอครับรอหลังวันที่25หรือวันที่25นะวันที่คณะนายกเดินทางกลับประเทศไทยเนี่ยนะครับผมไม่ทราบจะมีการแถลงเรื่องนี้หรือเปล่าถ้าแถลงนั้นขอรายละเอียดด้วยนะครับ ว่า ท่านไปทำอะไรมาบ้างครับอย่าแถลงแต่ภาพรวมๆครับ นะหรือว่า ก็เพียงแต่เขียนไว้เป้าหมายวัตถุประสงค์ของการเดินทางจะไปอย่างเนี้ย นะ ให้มันดูดีเอาไว้ก่อนครับ นะเขียนไว้แต่ว่าทำได้หรือทำไม่ได้นั้นก็ไม่ได้สนใจไม่ได้อีนังขังขอบอะไร นะมันเหมือนกับตอนที่พรรคเพื่อไทยไปหาเสียงหรือตอนที่มาเป็นรัฐบาลแล้วเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วที่ไปหาเสียงแล้วบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ย จะทำให้คนไทยนั้น กินดีอยู่ดี มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันครับ จนบัดนี้ เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวเราเนี่ยกินดีอยู่ดีหรือเปล่าครับ นะและมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน หรือไม่ครับรู้แต่ว่ามันลำบากนะครับ นะ หากินหาอยู่ก็ลำบากครับ นะ ค่าสาธารณูปโภคก็ยังตึงมืออยู่ครับ นะค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันยังตึงมืออยู่ครับ นะการทำธุรกิจประกอบการค้าก็เงียบเหงา นะฮะ ร้านอาหารก็ปิดตัวลงเรื่อยๆ นะครับ คนมาเที่ยวเมืองไทยก็ลดน้อยลงไป นะครับนี่คือความเป็นจริงนะครับที่มันเกิดขึ้น นะกับคนไทยอยู่ในขณะนี้ครับ ครับสุดท้ายนี้ประเด็นที่ผมจะพูด นะฮะก็ซ้ำอีกทีนะครับก็คือไปก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ อยู่ ก็ เป็นจุดอ่อนของการพัฒนาประเทศ ท่านฟังแล้วท่านเดาได้ไหมครับว่าใครครับ นะที่ไป ก็เอาเงินไปทิ้งไปขว้าง เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ อยู่ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์โพดผลอะไรมากมายนักครับ กลับกลายจะเป็นจุดอ่อนนะฮะ เป็นเงื่อนไขในการพัฒนาประเทศด้วยซ้ำไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ